อ้าว คู่นี้ลุ้นไม่ขึ้นเพราะแคร์แฟนคลับขอเบรกสถานะหลังเจอแอนตี้ จากที่ทราบกันว่าเก่งทัชยะ นักร้องหนุ่มชื่อดังได้ประกาศเดินหน้าจีบพระเอกหมอลำชื่อดัง นุกเกอร์ กฤษกรวงอีสานนครศิลป์ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเก่งเปิดใจบอกว่าตนนั้นก็เจอกระแสพ่อยกแม่ยกอีกฝ่ายแอนตี้มาบ้าง จอดดราม่า เจอด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายล่าสุดหนุ่มนุกเกอร์ได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าตนนั้นเป็นห่วงพี่เก่งก็ให้กำลังใจเวลาพี่เก่งเครียด เขาก็บอกว่าถ้ามันไม่โอเคยังไง เราก็เป็นพี่เป็นน้องให้กำลังใจกันไปดีกว่าครับ ผมก็มองพี่เขาเป็นพี่ชายคนหนึ่ง พี่เขาก็มองเราเป็นน้องชายคนหนึ่ง ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ต้องเบรกการเดินหน้าจีบของพี่เก่งซึ่งแน่นอนอยู่แล้วที่จะหยุดความสัมพันธ์เป็นแฟนกัน จบอยู่ที่พี่น้องและเราก็คุยเข้าใจกันแล้วครับ ถามว่าแคร์แฟนคลับมากกว่าก็แคร์เพราะอยู่ได้เพราะแฟนคลับที่เขา support ต้องเอาแฟนคลับไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะเราต้องอยู่กับแฟนคลับไปนานๆจริงๆก็เกรงใจแฟนคลับทั้งสองฝ่าย พูดตรงๆก็ต้องเอาแฟนคลับไว้ก่อนนั่นแหละครับ